รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
<laughs> Xin chào สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ พิธีกรรายการบันทึกท่องเที่ยวค่ะ เต่าวรัญญาศรีวงศาเป็นใครผอมลงบ้างหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเทป แอบคิดถึงอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ทะเลไทย เห็นไหมแต่ว่าทรายเนี่ยขาวละเอียดมาก แต่พาทุกท่านนะคะมาอย่างประเทศเวียดนามค่ะ เฮ้ย มีเกาะเป็นไง ดูค่อนข้างสวยด้วย นี่คือหนึ่งในเกาะที่อยู่ข้างๆ เป็นเกาะบริวารดีกว่านะของเกาะฟูกัวกเคยได้ยินชื่อไหมคะ เกาะฟูกัวกที่ประเทศเวียดนามอยู่ในเขตของทางเวียดนามใต้ ตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยก็คือเกาะสับปะรด แต่ก่อนที่จะพูดถึงเกาะกันก่อนค่ะ เราเดินทางมาอย่างไรเมื่อเช้านะคะ เต่าเดินทางมาด้วยสายการบินไทยเวียดเจ็ตค่ะ บินตรงจากสุวรรณภูมิ ตรงมาเลยค่ะที่เกาะฟูกัวกนะคะ ใช้เวลาจริง ๆ โดยปกติก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 20 นาทีแต่เมื่อเช้าไวมากเลย เพียงแค่ 55 นาทีก็ถึงขึ้นอยู่กับแรงลมด้วยนะคะ การบริการเอาหงอาหารบนเครื่อง ชานมอร่อยมากเบาะนั่งสบายค่ะ กับสายการบินไทยเวียดเจ็ตออกตรงเวลา landing ก็ตรงเวลาด้วยค่ะ หลังจากที่ลงมาแล้วที่สนามบินก็ไม่ใหญ่ค่ะ ลงปุ๊บเดินลงบันไดปั๊บก็เจอตมเจอสายพานรับกระเป๋าเสร็จสรรพเราจะนั่งรถบัสนี่ รถบัสของบริษัทวันนี้ก็คือ Best International พวกเราเนี่ยไปทานอาหารกลางวันกันก่อนนะคะหลังจากทานอาหารกลางวันเสร็จเนี่ยก็นั่งรถมาที่ท่าเรือ ใช้เวลาแค่ประมาณ 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ต่อด้วยสปีดโบ๊ทจริง ๆ การเดินทางมาที่นี่นะคะ สามารถใช้ได้ 2 วิธีนะคะคือสปีดโบ๊ทนั่งมาประมาณไม่เกิน 20 นาทีค่ะ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือ cable car หรือว่า กระเช้านั่นเองนะคะ กระเช้าที่นี่ถือว่าเป็นกระเช้าที่ ยาวที่สุดในโลก โอ้โห อันนี้มั่นใจ อันนี้มั่นใจมาก ไกด์คนบอกดิฉันมาเอง 7,899.9 เมตร ข้ามทะเลต้องบอกเป็นกระเช้าที่ข้ามทะเลที่ยาวสุดในโลกนะคะ จุคนได้ประมาณ 30 ถึง 35 คน แต่ทำไมวันนี้ถึงเลือกการเดินทางด้วยสปีดโบ๊ท เพราะว่ากระเช้าก่อนหน้านี้เนอะอย่างที่เราเห็นข่าวกันค่ะ มีลมพายุต่างๆนะคะเขาจะเปิดตัวเนี่ยในปีหน้าอย่างเต็มอัตรา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยอยู่ในระหว่างการซ่อมบำรุง แต่สปีดโบ๊ทก็ไม่แย่ค่ะ สนุกด้วย นั่งมาไม่ได้เมาเรือไม่ได้อะไรค่ะ ขับมานิ่มๆ สบายๆ โชคดีวันนี้ที่ไม่ได้มีคลื่นแรงมากนักนะคะ เต่าไม่ได้มาคนเดียวอ่ะนะนะนะมากับเบสเราจะต้องมีหัวหน้าทัวร์และวันนี้ค่ะ มากับหัวหน้าทัวร์สุดหล่อเสียงนุ่มทุ้มวันนี้อาจจะแหบหน่อย ขอเสียงปรบมือให้กับคุณออฟค่ะ
ครับสวัสดีครับออฟนะครับ เป็นหัวหน้าทัวร์ของเบสครับ
โอ้สวัสดีค่ะเป็นการสวัสดีก่อนสวัสดีคุณออฟนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วง high season
ครับผม
นะคะ Best International ของเราเนี่ยมีหัวหน้าทัวร์คับคั่งแต่ขนาดหัวหน้าทัวร์เยอะขนาดนี้ งานก็ยังเยอะขนาดนี้
แน่นแน่นแน่น
แสดงว่าเป็นหนึ่งบริษัทที่ไว้วางใจได้ใช่ไหมคะพี่ออฟ
ไว้ใจได้แน่นอนครับ เดินทางกับเบสมั่นใจได้แน่นอน เดินทางไปเที่ยวทุกที่เลยครับ อยากไปไหนเบสจัดให้ครับผม
Best International ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เกาะอะไรนะคะ
ฮอนถมครับ
ฮอนถมแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเกาะสับปะรด
โอ้
เพราะว่าอะไรมันเหมือนเป็นรูปสับปะรดนั่นเอง
โอ้ ของที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ แล้วจะมีอีกหลายที่เลยนะครับ อยู่ที่บริเวณทางใต้ของฟุกุโอก
ค่ะ
เขาจะมาดำน้ำกัน
โอ้ ที่นี่ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น
ถูกต้องครับผม
ได้เลย
ดำตื้นได้เลย
แล้วถ้าเกิดมากับทัวร์นี่มาทำอะไรที่นี่คะพี่ออฟ
ที่นี่เหรออย่างแรกเลย เราไปสวนสนุกกัน
เฮ้ย ข้างในเป็นสวนสนุก
มีสวนสนุกตรงนู้น มีรถไฟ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 อยู่ด้านนู้น
ไอ้แดงเสาๆนั่นนะ ที่เขาบอกเหมือนทีเอ็กซ์เพรส
ถูกต้องเป็นไม้
รางไม้เอ้ย
รางไม้ 2 นาที นอกจากนี้ยังมี
<laughs>
Eagle Eye นะครับเป็นหอคอยสูงๆนู่นเลย
อ๋อ ตรงนู้นตรงนู้น
ใช่เราจะไปชมวิวทั้งหมดเลยครับ
อันนี้ไม่เสียว หมายถึงว่าไม่ได้วืบลงมาใช่ไหม
ไม่เสียว ปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัยคือเป็นการชมวิวโดยรอบ
ถูกต้องครับ
นะคะเห็นว่ามีสวนน้ำด้วย
ที่นี่สวนน้ำใหญ่มาก
เอ้ย
อยากให้มาครับที่นี่ครับ คนเกาหลีมาเล่นน้ำที่นี่กันเยอะมาก
ค่ะ แล้วคุณเอาเตรียมชุดว่ายน้ำอะไรมาคะนะ
วันนี้เตรียมตัวทำงานอย่างเดียว
โอ้
ยากหน่อยยากหน่อยแต่รู้สึกว่าคุณเต่าเตรียมมา
รอดูเลย รอดูเลยถ้างั้นอดใจไม่ไหวแล้ว คุณเอาพาไปเที่ยวข้างในหน่อย
ไปครับผมเชิญเลยครับ
ไปค่ะ ตามมาค่ะทุกคน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน
อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ไอ้ที่ห้อยขาป่ะ
ไม่ได้ห้อยขา
เป็นยังไงอ่ะ
ปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อเป็นกระจกตรงนั้นและข้างหลังเราเนี่ย
อยู่ข้างในปลอดภัยเลย ถูกต้องครับ ข้างหลังเป็นรถไฟเสียดายมากตอนนี้เขาซ่อมอยู่
ทำไมเหมือนนี่เลยไอ้ TX ที่เกาหลี
เกาหลีเกาหลีเกาหลีถูกต้อง
ที่เป็นรางไม้เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่สูงเท่า
ถูกต้องเอเวอร์แลนด์ ใช่
แต่ก็ดูเสียวอยู่เด้อ
อันนี้มันมากเดี๋ยวรอให้เขาเปิดประมาณปลายธันวา
พร้อมกระเช้าเลย
ถูกต้อง
แล้วก็จะได้มาที่เนี่ยเต็ม steam
เต็มที่เลย
แล้วช่วงนั้นเรามีทัวร์ขายไหม
มีตลอดฮะ สงกรานต์ก็มีเตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้บอกตรงๆว่าปีใหม่เต็ม
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้วเรียบร้อย เหลือสงกรานต์อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดท่านไหนอยากมาเที่ยวกับ Best International
ครับ
ด้วยโปรแกรมดีๆแบบนี้ต้องรีบจองแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะรีบจองเราต้องรีบไปกันก่อนแล้วค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องฮะ
ไปขึ้นกัน Eagle's Eye ไปชมวิวทิวทัศน์ของที่นี่
ไปเร็ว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 
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกันแล้วเฮ้ยอยู่ด้านหลังเข้าแล้วและในมือนี่
ครับผม ต้องมีตั๋ว เพราะว่าไม่ได้ขึ้นฟรี
ตั๋วบ่
ตั๋วตั๋วแล้ว
ตั๋วคอยบ่ ตั๋วแล้วบ่เอาคอยเป็นคนตั๋วคอยบ่ไปนำเด้อ
ตั๋วแล้ว อ๋อเหรอ
<laughs> บ่แมน
อ่ะ เดี๋ยวด้านครับเดี๋ยวเราต้องใช้ตั๋วนี้ในการเข้าไปด้านในเจ้าหน้าที่ตีตั๋วไปเดี๋ยวก็จบเลย
ค่ะ แต่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้ว
ทัวร์รวมมาแล้ว
รวมไม่เรียบร้อยเชิญครับ
เย็นหน้า
เขาจะเลือกมุมที่ดีที่สุดให้กับเรา
ให้กับเราอ๋อมุมนี้เลย
ใช้เวลา4 นาที
4 นาที
ขึ้นไปบนความสูง80 เมตร
โอ้ย80 เมตรเลยเหรอ
ถูกต้อง
แล้วคนกลัวความสูงทำไงอ่ะ
แล้วก็ค้างอยู่ข้างบนครึ่งชั่วโมง
บ้าบอค้างเลยนะขนาดนั้น
อ๋อเหรอ เผื่ออยากอยู่นานๆ
สักนาที2 นาทีลงมาก็ได้
นะแป๊บเดียว 4นาที
มันหมุนปะมันหมุนปะ
หมุนครับจะเห็น360 เลยไม่ต้องเดิน
โอ้ย แต่คนกลัวความสูงนะไม่น่าต้องกังวลนะเพราะพื้นทึบ
ปลอดภัยปลอดภัย ใช่แน่นอน safe safe แน่นอนครับที่นี่เขาดูแลเรื่องความปลอดภัยเป็นหนึ่ง
อันดับหนึ่ง number one
ถูกต้องครับ
ถือว่าเนี่ยอากาศดีมากแล้วคนไม่เยอะค่ะ
ใช่ครับ
เยี่ยมมากเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวที่ดีเนี่ยคือตอนนี้ หลังจากที่ on air ไปแล้วเนี่ยต้องรีบจองทัวร์เลย
อืม
โอ้โห
สุดยอดเป็นไงบ้าง
พี่ออฟเป็น80 เมตรที่ วิวสวยเห็นทะเลเห็นเครื่องเล่นเห็นสวนน้ำหมดเลย
เห็นทุกอย่างเลย ครับผม
สุดยอดมากและโชคดีที่เขาทำเป็นแอร์นะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เอ้ยทำไมถอดอะถอดโอ้โหทีนี้ถอดโบเลยสิ
เดี๋ยวมองเห็นทั้งหมดเลยไง
โบเลยไม่ถอดได้ไหม
ก็ได้
<laughs> ขออนุญาตท่านผู้ชมมากันตาโบนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสำหรับจุดชมวิวที่ขึ้นมาสูงเท่าไหร่นะคะ
ครับผม 80 เมตร
80 เมตรมีห้องแอร์ผู้สูงอายุขึ้นได้เด็กขึ้นได้
สบายสบาย
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ
ปลอดภัย
ปลอดภัยเท่ากับที่นี่ชมวิวได้เล่นเครื่องเล่นได้เล่นสวนน้ำได้ต่อไปเดี๋ยวเต่าก็จะต้องขออนุญาตนะคะส่งพี่ออฟไปดูแลลูกค้าต่อแล้วค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ดูแลนะคะเดี๋ยวจากนี้น้องเต่าก็จะไปเล่นสวนน้ำให้สนุกไปเลย
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
พร้อมกับชุดที่เตรียมมา ไปเลยไหมวิ่ง5
ไป
4 2
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency.
เมจิกฟาร์มเฟรชดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
ซามูไร Wi-Fi The world is your
ถึงแล้วจ้าสวนน้ำที่เหมาะกับเต่าและส่วนสูงของเต่าก็คือสระเด็กตรงนี้นั่นเองนะคะเราจะมาเริ่มต้นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนน้ำแห่งเกาะสับปะรดเป็นยังไงมีชุดมาเตรียมพร้อมเป็นชุดแบบสุภาพนะคะ แต่ว่าสตรีมีครรภ์ก็เล่นได้นะคะถ้าดิฉันเล่นได้คุณก็เล่นได้เหมือนกันนะคะพร้อมกับ wristband ที่กันน้ำและไม่หลุดง่ายๆเราจะมาเริ่มเล่นน้ำกันเราจะไปลองอันจากง่ายๆกันก่อนขออนุญาตนะจ๊ะ ดิฉันจะพุ่งเหลารอดู วันนี้เราขึ้นมาข้างบน แล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่าชุดของเตามีซิปด้านหลังก็เลยต้องตอนที่พี่ตากล้องเปลือยเลยเซ็กซี่มากต้องเอาเสื้อเขามาใส่ไม่งั้นซิปมันจะขูดนะคะ นี่ไม่ขูดมันเป็นอันนี้ ทุกคนดูสิ มันเป็นแคปซูลนะที่ปล่อยตัวลงไปอะ พระเจ้า และนี่มาถึงต้องชั่งน้ำหนักก่อนเพื่อดูว่าน้ำหนักคุณหนักเกินไหมอะไรยังไงเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ เราจะลงไปช่องนี้ โอ้ยลงแนวดิ่งเลยเหรอ
สูงมากพี่เต๋า
สูงมากเลยนะ มัน โอ้ย ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ พี่หนูกลัวจริง ไม่เอา จริงๆโอ้โหไม่เอา ว่าไงเหรอ โอเค โอ้ไม่เอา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  โคตรน่ากลัวเลย ไม่เล่นได้หรือเปล่า 3 2 1 2 เป็นเครื่องเล่นที่น่ากลัวแต่สนุกแล้วก็ปลอดภัยมากค่ะ จากที่ไปเล่นมาเลยนะ ขอบอกเลยนะว่าไอ้ตู้กระจกสีเทาเหลืองนะโอ้โห หัวใจมันวิวมากพอเข้าไปในตู้ปั๊บเนี่ย จะมีเสียงตึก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 แล้วมันเป็นไม้กันเงี้ยแล้วปล่อยตัวเราลงมา บอกเลยว่าตากล้องอาจจะจับภาพไม่ทัน เพราะมาแนวดิ่งท่านอาจจะเห็นเป็นแค่ลูกตุ้มก้อนๆเหมือนลูกชิ้นที่เราไปลวก <laughs> และสไลด์ลงมานะคะต้องขออภัยทุกท่านด้วยค่ะเพราะว่าหลาย ๆ เครื่องเล่นที่เราไม่สามารถที่จะเก็บภาพหรือว่าเดินขึ้นไปได้ เพราะว่าด้วยความปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของ feel แล้วก็บรรยากาศต่างๆแต่ว่าบอกเลยว่าสภาพเล่นสนุกมาก เล่นได้เกือบครบทุกอย่างเลยค่ะงั้นเดี๋ยวจากนี้เราก็จะขออนุญาตนะคะไปเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เพื่อที่จะพาทุกท่านไปชมโชว์ ที่นี่มีโชว์การแสดงด้วยและโชว์จะเป็นอย่างไรสวยงามแค่ไหนนะแล้วไปพบกันไปเปลี่ยนชุดก่อนโอ๊ยตกใจสั่นฝันแฝนไปหมดโอ๊ย ว้าว Welcome to the world of wow ค่ะ นี่เลย ถ้าเกิดว่ากระเช้าเขาเปิดปกติเนี่ย นี่คือจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนเวียดนามเองหรือชาวต่างชาติ จะต้องมาขึ้นกระเช้าตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะไปลงยังสวนสนุก ที่เราเพิ่งมาที่พาดิฉันสติแตกอกสั่นฝันแฝนจนถึงตอนนี้นะ มันสนุกมากนะแต่ว่ามันปลอดภัย อันเนี้ยก็คือให้เดินชมเมืองชมวิวก่อนนะคะ อยากเห็นด้านหลังว่าเขาทำแบบสไตล์ modern อะเหมือนตอนนี้เราเดินอยู่ทางฝั่งยุโรปเลยค่ะ ตึกรามบ้านช่อง มาดูนี่มาดูฝั่งตรงข้ามนี่นี่นี่ ตอนนี้ตรงนี้มันกลายเป็นหนึ่งจุดแลนด์มาร์คไปแล้วนะคะ ที่เขานิยมที่จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตก เพราะว่านี่เป็น Sunset Town เดี๋ยวต่อจะพาไปดูว่าบรรยากาศยามเย็นที่มองไปแล้วเห็นทะเลด้านนอกเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะ อยากเห็นเหมือนกันไปดูกันค่ะ ก็ไม่คิดนะคะว่าชีวิตนี้จะได้ชมวิวอ่าวไทยในต่างประเทศค่ะคือนี่ก็คือ อ่าวไทยของเราค่ะ คือชื่ออ่าวไทยเลยอ่ะ ซึ่งมันติดเลยค่ะ กับเกาะฟูกัวนะคะ ด้านล่างเป็นชายหาดเป็นทะเลแล้วชอบมนต์เสน่ห์ของตึกเขาที่ทำเหมือนกับ feel คล้ายกับชิโนโปรตุกีสบ้านเรามีการผสมผสานอ่ะแต่เต่ามองหน้าเหมือนแบบเป็น feel แบบยุโรปไปเลยอะค่ะ เหมือนเราเดินอยู่ทางฝั่งแบบตะวันตกเลยค่ะ แล้วดู พวกภาพต่างๆ เพราะว่าเขามี paint ด้วยนะ มันไม่ใช่แค่สีอย่างเดียว แล้วน่ารักตรงที่ส่วนใหญ่จะเป็นสีพาสเทลค่ะ ทำเป็นพาสเทลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีชุดกุยกายหน่อยๆนะโอ้จะแจ่มวาวมาก และที่นี่มีบริการมีรถ buggy ด้วยนะคะ เพื่อที่จะสามารถนั่งล่องจากด้านบนเนี่ยลงไปด้านล่างได้เผื่อท่านไหนอยากจะไปหาดนะคะก็จะมีค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่เส้นทางว่ากันไป นี่คือจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ perfect มากค่ะ ที่เกาะฟูกวกนะคะเดี๋ยวจากนี้ค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศก่อนก่อนที่จะไปดูโชว์ในค่ำคืนนี้กันค่ะ
สนับสนุนโดย
Best International Travel and Agency.
ใช้เป็นเท่ากับออม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เมจิกฟาร์มเฟรชดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
ใกล้เวลาที่รอคอยแล้วค่ะนะครับกับการดูโชว์ม่านน้ำแล้วก็พลุสุดอลังการค่ะกับที่เกาะฟูกัวกนะตอนนี้ที่เต่าเยืนอยู่นะคะจะบอกว่าอยากให้ทุกท่านได้มองเห็นทั้งด้านหลังก่อนนะนั่นคือโคลอสเซียมค่ะเป็นการจำลองมาเพื่อเป็นจุดขึ้นกระเช้า รอเลยปีหน้าห้ามพลาดค่ะเราจะต้องได้มาขึ้นกระเช้ากับอาคารสุดแสนอลังการนี้นะคะ แล้วตอนนี้อีกไม่เกิน15 นาทีโชว์ก็จะเริ่มแล้วค่ะกับการแสดงที่ชื่อว่า Kiss the Star จูบดวงดาวการจุมพิษนี้จะอลังการขนาดไหนกับโชว์ม่านน้ำแล้วก็พลุเราจะพาทุกท่านไปชมโชว์กันแบบสุดอลังการและสดใหม่พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามเต่าเข้าไปเลยค่ะ ตื่นเต้นแล้วว่า ไม่คิดว่าเวทีจะใหญ่ขนาดนี้นะคะใหญ่แบบ โหใหญ่มากอ่ะมันเหมือน เป็นจัดงานมหกรรมคอนเสิร์ตบิ๊กเบิ้มระดับโลกได้เลยอ่ะแล้วที่สำคัญคือ ติดทะเลด้วยนะคือโชว์ที่เราจะดูเนี่ย เป็นการสร้าง พื้นดินขึ้นมาไม่ได้ดินนี่เป็นปูน เพื่อที่จะอยู่ติดทะเลเห็นวิวแล้วก็มีโชว์ม่านน้ำ มีจุดพลุว้า บริเวณรอบข้างค่ะดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเข้าใจว่าจุคนได้เป็นพันคนแน่นอนเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามไปพร้อมกันด้วยความตื่นเต้นในแบบเดียวกันกับเต่านะคะ ตอนนี้มองหาไม่ได้มองหาเลเซอร์นะมองหาป๊อปคอร์น <laughs> I want popcorn นะเขามีป๊อปคอร์นกับน้ำขายด้วยอ่ะ
Vai ô hoàn toàn biến mất. Chúng tôi.
คุณผู้ชม จบไปแล้วกับโชว์ค่ะ จะเป็น เพลิดเพลินมาก 30 นาทีที่ลืมดูเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่คุณเห็นไหมเขายังมีน้ำโชว์อยู่เลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าน้ำนะคะที่มีการยิงเลเซอร์ค่ะ มีไฟ จุดนี้นี่ขนาดนั่งข้างบนนะร้อนวูบวาบวูบวาบเลยไฟจริงอ่ะเลี้ยวพลุที่จุดแบบไม่อั้นเลยอ่ะ นี่คือโชว์ Kiss the Star ที่เกาะฟูกัวค่ะประทับใจมาก คุ้มมากค่ะ กับการมาที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการได้เล่นน้ำที่สวนน้ำมีเครื่องเล่นถ่ายรูปธรรมชาติ ต่อเครื่องบินต่อรถสปีดโบ๊ทและเดี๋ยวต่อไปกระเช้าก็จะเปิดด้วย อยากไปโปรแกรมทัวร์ดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะกับเอเจนต์ใกล้บ้านท่าน บอกกับเขาค่ะว่าอยากไปกับ Best International ค่ะ เรารวมทุกอย่างจุดไฮไลท์ของเกาะฟูกัวให้กับทุกคนแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะ ดิฉันเต่าวรัญญาสิงห์สาก็ต้องขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อน ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ กับรายการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ดีๆ แบบนี้ค่ะ รายการบันทึกท่องเที่ยว ทุกวันเสาร์3 ทุ่มครึ่งถึง4 ทุ่มดูช่อง 5 กดหมายเลข 5 แบบว้าวไปเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมมาเจอกันนะคะวู้ฮู้ Kiss the Star มีอีกหนึ่งอย่างที่คอยอำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งทริปเลยก็คือซามูไร Wi-Fi เล็กกระทะร้อนแบบนี้นะคะบอกเลยว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเล่นแรงพุ่งปรูดปรี๊ดปาดมาก จะอัพรูป อัพคลิป search อินเทอร์เน็ตหรือว่าไลฟ์สดก็ไม่มีติดขัดเลยค่ะ กับซามูไร Wi-Fi
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน โครงการที่จัดอบรมวิชาชีพช่างในสาขาต่างๆ เพื่อให้คนในชุมชนนำวิชาความรู้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และเป็นการสร้างอาชีพให้แก่สมาชิกชุมชนต่อไป วันนี้จะเป็นที่ไหนตามมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอุดมพรหรือว่าพี่จูนะครับที่ร้านมอเตอร์ไซค์จูตำบลภูมิเรียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่ผ่านการฝึกอบรมจากโครงการออมสินอาชีวะสร้างอาชีพสู่ชุมชน จนนำความรู้มาพัฒนาต่อยอด สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวครับ สวัสดีครับพี่จูครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออุดุพรสวัสดิ์นาคค่ะ ชื่อเล่นชื่อจูค่ะ
ก่อนที่เราจะมาเข้าร่วมโครงการเราทำอะไรมาก่อนครับ
ออกเรือออกทะเลหาปูหาปลาค่ะ
เรียกง่ายๆคือเป็นชาวประมงใช่ไหมครับทำมานานไหม
ชาวประมง ประมาณสัก10 ปีได้ค่ะ
ก่อนที่จะมาเข้าร่วมเนี่ยปัญหาและอุปสรรคเราเจออะไรบ้าง
ก็มีลมแรงเรือเล็กออกไม่ได้ เราก็ไม่ได้รายได้
หลังจากที่เราไปเข้าร่วมโครงการครับได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้รายได้เสริม
ในอนาคตเราวางแผนที่จะต่อยอดอาชีพของเราเนี่ยครับยังไงบ้างครับพี่จู
ก็อยากจะขยายให้ใหญ่เพื่อที่จะซ่อมเครื่องมอเตอร์ไซค์แล้วก็เครื่องเรือที่เขาออกทะเลด้วย
ทีนี้รายได้ต่อเดือนของเราเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่ครับตอนนี้
ประมาณ 4,000
พี่จูอยากพูดอะไรกับธนาคารออมสินไหมครับ
ก็อยากขอบคุณออมสินว่าที่ได้มาสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริม และก็มาสร้างฝันให้เป็นจริงค่ะ
ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการดีๆจากธนาคารออมสินจะเป็นโครงการอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะครับขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนวันนี้ผมและพี่จูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม